สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มมีรถนำเสนอนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ ลูกค้าเป็นรถ Mitsubishi Mirage ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์นะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีเล่มทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่มีการชนหนักนะคะพลิกคว่ำจมน้ำในส่วนของรถนะคะมีเล่มแล้วนะพรบเรามีให้พร้อมนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นบอดี้สีขาวนะคะ ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยกระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยมีตาสัญลักษณ์ของ Mitsubishi นะคะ ในส่วนของทะเบียนรถนะคะ หนึ่งขอไข่ยอยักษ์สามสองเก้าแปดเนี่ยจะเป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้า เรามาต่อกันนิดนึงค่ะ เรามาดูกันที่ไฟกันนิดนึงเนาะไฟจะเป็นไฟ multi reflector นะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า และยังไม่พอนะคะ ลูกค้ายังได้ไฟตัดหมอกมาให้เราอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ติดสเกิร์ตหน้ามาให้แล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างค่ะยางคันนี้ค่ะก็ได้ยางเป็นยางปีใหม่เลยนะคะ ลูกค้าและนะคะไฟเลี้ยวของเขานะคะจะอยู่ทางด้านข้างนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของกันสาดค่ะกันสาดอันนี้ติดมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมติดฟิล์มนะคะ ลูกค้าที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รายละเอียดของเรานะคะเป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีการชนหนักแน่นอนพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางคันนี้ในส่วนของยางหลังกันบ้างนะคะ ลูกค้าแบบซูมให้ดูนิดนึงนะคะยางยังดอกเต็มๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนนะคะ รถยังอยู่ใน warranty ของศูนย์เลยค่ะนะคะ เพราะว่าไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันนะคะในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะลูกค้านะคะ และในส่วนของสัญลักษณ์ แอททาช นะคะ ลูกค้าและยังไม่พอนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ฟิล์มติดมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของการเติมน้ำมันค่ะ น้ำมันคันนี้ก็จะเติมในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้ารองรับ อี ยี่สิบ ได้แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะไปดูภายในกันก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวตามแหม่มมาได้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดภายในรถคันนี้นะคะ ภายในรถคันนี้นะคะ แอททาชคันนี้ข้างภายในของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เป็นคอนโซลสีดำเลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะ อะไรขอโทษค่ะ ในส่วนของนี่นะคะน็อตทุกตัวไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้า เรามาดูกันนิดนึงค่ะลูกค้าในส่วนของเบาะค่ะ เบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า ข้อดีของเบาะผ้าของเขาคือตากแดดยังไงก็ไม่ร้อนนะคะ ลูกค้าในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าแอร์คันนี้นะคะแอร์ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ มีจอมาให้พร้อมเลยนะคะ ภายในค่อนข้างที่สะอาดเลยนะคะ และนะคะไปไหนนะคะมีแอร์แบ็กไม่ต้องกลัวแน่นอนอ่ะเดี๋ยวให้แหม่มให้ดูนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี ยี่สิบ ไมล์แค่ หมื่นเก้าพัน นะคะ ให้ดูกันเลยนะคะว่าไมล์แค่ หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูค่ะลูกค้ารายละเอียดค่ะลูกค้าในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ในห้องผู้โดยสารค่ะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นคอนโซลสีดำเลยนะคะ ตัดกับภายนอกที่เป็นสีขาวเนาะ ในส่วนของภายในค่ะ ถึงจะเป็นเครื่องอีโคคาร์นะคะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยค่ะ มีที่วางพื้นให้เราเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า มีลวดลายนิดนึงค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ จะมีลวดลายนะคะ ในการตัดเนาะ การเย็บสวยงามมากๆเลยนะคะ ภายในค่อนข้างที่สะอาดด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของที่เก็บอุปกรณ์คันนี้ค่ะ ในส่วนของที่เก็บอุปกรณ์นะคะ ขออนุญาตให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะน็อตทุกตัวค่ะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้ารถเป็นรถเดิมๆทั้งคันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันก่อนนะคะ ในส่วนของนะคะ อุปกรณ์นะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนอุปกรณ์ของเขานี่มีแม่แรงนะคะรถรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราดูในส่วนของรอยอาร์ตเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ยังไม่หมด warranty จากศูนย์เลยนะคะสำหรับคันนี้สามารถบรรจุของได้เยอะเลยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ลูกค้าในส่วนของเนี่ยค่ะห้องเครื่องกันบ้างเดี๋ยวตามมาได้เลยค่ะ สำหรับนะคะ Mitsubishi Attrage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเลขไมล์นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลค่ะ รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ และยังไม่พอยังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้า และยังไม่หมด warranty จากศูนย์เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดออกได้ค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ สามารถเอสฟาสภายใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะลูกค้า ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเรามีแฟนวิ่งเซ็นนะคะ ลูกค้าที่บ้านเลยนะคะ รอรับรถที่บ้านเรามีบริการรถสไลด์ส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะไลฟ์โปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ ใครที่มาซื้อรถกับแหม่มนะคะ ลูกค้าแหม่มมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ลูกค้านานถึง หก เดือนเลยนะคะ น้ำมัน หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้า และนะคะมีบริการ service ฉุกเฉินให้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริษัทเราเปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และแหม่มนะคะจะมารีวิวรถคันไหนนะคะ ลูกค้าคอยติดตามชมเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และแหม่มพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้เลยนะคะสำหรับสวัสดีค่ะ